สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราhatumport ก็ได้มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์รุ่นพี่นะคะ ที่ติดไปในรอบหนึ่งหรือว่ารอบ Portfolio ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะแพทยศาสตร์ และมหาวิทยาลัยมหิดล คณะทันตแพทยศาสตร์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ ติดคณะอะไรแล้วก็มหาวิทยาลัยอะไรคะ
ค่ะก็พัสวีจันทาศรีหรือว่าเรียกชื่อเล่นก็ได้ชื่อแป้งนะคะติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือทันตแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะแล้วตอนเตรียมตัวเนี่ยพี่เล็งคณะไหนเป็นพิเศษไหมคะแล้วก็มหาวิทยาลัยอะไรไว้คะ
ก็คือพี่อ่ะไม่ตอนแรกยังไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าอยากเป็นอะไรก็คือแบบเล็งไว้แบบหมอทันตะอะไรเงี้ยแหละแล้วก็ที่ไหนเปิดอ่ะก็คือจะยื่นหมดเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบพอยื่นไปแล้วมันได้ก็เลยพอประมาณนี้
ในช่วงที่พี่เตรียมพอร์ตเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็การปัญหายังไงบ้างคะ
ปัญหาก็คือที่เจออะก็คือแบบ จำไม่ได้ว่า เคยแบบว่ามีไปร่วมกิจกรรมอะไรบ้างใช่ไหม แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเตรียมพอร์ตแบบช่วงที่มันกระชั้นชิดอะแล้วก็วิธีแก้ของพี่ก็คือแบบ เอ่มจดไว้ว่าแบบเราเคยไปทำอะไรบ้างคือบางทีอะเวลาเราแบบไปร่วมกิจกรรมใช่ไหมเราก็แบบจะลืมว่าเราได้อะไรมาเรารู้สึกยังไงกับกิจกรรมนั้นก็แนะนำให้แบบถ้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็คือ เอามาจดไว้เลยว่าแบบรู้สึกยังไงแล้วแบบเวลาทำพอร์ตมันก็จะแบบช่วยย่นระยะเวลาแล้วก็แค่แบบ copy paste ใส่พอร์ตอะไรเงี้ยเลย
ค่ะแล้วทีนี้หนูอยากถามว่าแบบ คือพี่แบบว่าส่งทั้งทันตะแล้วก็แพทย์ใช่ไหมคะแล้วทีนี้อยากถามว่าในการส่งทั้งแบบว่าพอร์ตทันตะกับพอร์ตแพทย์นี่ พี่แบบว่ามีความแตกต่างกันไหมคะหรือว่าแบบว่า พอร์ตเดียวกันเลย
คือของพี่อ่ะมันแตกต่างกันอย่างเดียวก็คือเรื่องฝึกงานเพราะว่าคือของทันตะมันส่งก่อนแล้วตอนนั้นพี่ยังฝึกงานไม่ทันก็เลยต่างกันแค่นี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติใครที่แบบอยากไปทันตะเงี้ยพี่แบบอยากแนะนำให้แบบใส่งานพวกแบบที่มันเป็น art อะไรเงี้ยเข้าไปหน่อยก็ได้เพราะว่าบางทีทันตะมันก็แบบใช้ skill ด้านนั้นบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้ถ้าจะบอกความแตกต่างนะแต่ว่าของพี่คือไม่ค่อยแตกต่างกันเลยเพราะว่ารีบทำด้วย
โอเคค่ะแล้วทีนี้ถ้าพี่อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขแบบว่าเกี่ยวกับการเข้ามหาลัยของพี่หรือแบบแก้ไขอะไรในพอร์ตค่ะพี่อยากแบบแก้ไหมคะ
ก็คืออยากแก้เรื่องที่ อยากทำพอร์ตให้เร็วกว่านี้เพราะว่าพี่อ่ะคือเตรียมตัวช้ามากกว่าจะมาเตรียมตัวคือกว่าจะรู้ตัวว่าจะมารอบพอร์ตก็คือช้ามากเพราะว่าพี่แบบเตรียมมาทั้งรอบหนึ่งสองสามมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วแบบบางทีแบบพอมันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันรู้สึกว่ามันหนักมากมันหนักเกินก็เลยแบบทิ้งรอบสองรอบสามแล้วก็มาเตรียมแค่รอบหนึ่งแต่ว่ากว่าจะรู้ตัวคือแบบมันคือเดือนกลางเดือนแปดอะซึ่งแบบอันนั้นคือแบบใกล้จะยื่นพอร์ตมากๆแล้ว นั่นแหละก็คือถ้าอยากย้อนไปก็คืออยากให้แบบเตรียมเร็วกว่านี้ก็แนะนำแบบน้องๆทุกคนว่าตอนนี้เริ่มได้ก็คือเริ่มเลย ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้มีคำถามจากน้องๆ follower นะคะเขาถามว่าถ้าได้ IELTS เนี่ยถ้าได้แบบว่า6 rank 3มีโอกาสติดไหมคะหรือว่าควรไปสอบใหม่ดีเพื่อเพิ่มคะแนน
ก็คือพี่แนะนำนะว่าถ้าแบบ IELTS อะไรเงี้ยแนะนำให้แบบได้7เพราะว่ามันจะยื่นได้หลายที่มากกว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบถ้า7ก็จะยื่นที่อื่นแบบจุฬาอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็คือแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจว่าแรง3ในที่นี้หมายถึงอะไรนะแต่ว่าถ้ามีโอกาสหรือว่าแบบ มีเวลาก็คือแนะนำให้ไปสอบอีกรอบดีกว่าแบบเผื่อคะแนนมันจะเพิ่มขึ้น แล้วแบบจะเพิ่มโอกาสตัวเองด้วย
พี่เรียนภาษาอังกฤษที่ไหนคะแล้วก็เริ่มเตรียมตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็คือภาษาอังกฤษพี่ใช้ IELTS ใช่ไหม IELTS พี่อ่ะ มันมีสี่ part สี่ part พี่เรียนทั้งหมดกับพี่ที่เจอในทวิตเตอร์เดี๋ยวส่ง contact ให้ก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพี่เรียน reading กับ ครูนุช English คือมี IG อยู่แบบพี่เขาแบบเป็นติวเตอร์อยู่ที่กรุงเทพ
ถ้าไม่ได้เรียนห้องโครงการพิเศษอะไรเลยมีสิทธิ์ติดรอบแรกไหมคะ
มีแน่นอนแบบว่าการที่เราไม่ได้เรียนห้องโครงการอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเราจะสอบไม่ติดถูกไหมแบบว่าเราเรียนที่ไหนก็ได้แบบเวลาเราส่งพอร์ตอ่ะเขาก็ดูในพอร์ตเรามากกว่ามันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาดูว่าเราจะรับเด็กวมวอะไรเงี้ยนอกจากว่าชื่อโครงการมันคือสำหรับเด็กวมวนึกออกไหมแต่ว่าคือนั่นแหละมันแบบไม่จำเป็นว่าต้องเรียนห้องโครงการ แค่แบบเราทำพอร์ตดีๆเราแบบ คะแนนเราถึงอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสแล้วค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่พี่แบบพี่โดนสัมภาษณ์ก็คือคำถามเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือของมหิดลน่ะ เขาแบบจะแบบเป็นอาจารย์มาถามใช่ไหมของพี่อะเจอคำถามประมาณ11คำถามแต่ว่าส่วนแบบส่วนใหญ่แล้วอะจะเป็นคำถามแบบ เกี่ยวกับเราอะแบบว่าไม่ได้มีคำถามที่แบบน่ากลัวคืออาจารย์ใจดีมากของมหิดลแบบเหมือนแบบไปสัมภาษณ์เหมือนไปคุยเล่นเป็นกันเองมากแต่ว่าคือของ ขอนแก่นอะคือของปีพี่อะมันเป็นออนไลน์ใช่ไหมคือของมหิดลก็ออนไลน์แต่ว่าของขอนแก่นมันเป็นออนไลน์แบบในรูปแบบที่ว่า เขาให้เราเขียนตอบแล้วก็ถ่ายรูปส่ง ก็เลยไม่น่ากลัวอะไรเลยไม่ตื่นเต้นแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยแบบเป็นคำตอบเกี่ยวกับตัวเราเขียนเรียงความภายในครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละเดี๋ยวส่งคำถามให้ก็ได้ค่ะ
กิจกรรมในพอร์ตพี่ใส่อะไรไปบ้างแล้วก็มีการเตรียมตัวเกี่ยวกับ พอร์ตยังไงบ้างคะ
กิจกรรมในพอร์ตของพี่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกโครงงานใช่ไหมแบบไปแข่งนานาชาติหรือว่าระดับประเทศก็คือใส่ไปให้หมดแล้วก็มันมีบางอันที่พี่แบบว่าไปสัมภาษณ์แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวแทนอ่ะพี่ก็ใส่เหมือนแบบใส่ไปเพื่อให้กรรมการเขารู้ว่าเราแบบได้เรียนรู้อะไรอะไรเงี้ยแบบพี่ก็เขียนไปว่าคือพี่รู้สึกว่าในพอร์ตอะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแบบสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากแต่ละงานประมาณนี้ แล้วก็พี่ก็จะมี สอแต่ว่าจริงๆแล้วสอก็แบบคือมีเหมือนแบบเคยมีคนถามมาเยอะใช่ไหมว่าแบบไม่มีสอเป็นไรไหมอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือจริงๆก็คือไม่เป็นไร ก็คือไม่ต้องมีก็ได้แล้วก็มีของพี่มีเป็น พวก รองประธานคณะกรรมการนักเรียน ก็คือเป็นภาวะผู้นำใช่ไหมแล้วก็มีแบบฝึกประสบการณ์อาชีพจิตอาสาแล้วก็ พวกแบบว่าช่วยน้ำท่วมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็กิจกรรมของโรงเรียนอะไรเงี้ยพี่ก็ใส่ไปบ้าง
ฝากถึงน้องๆ Dek66หน่อยค่ะว่าต้องรู้อะไรบ้าง
ก็พี่อะอยากให้แบบดูพวกแบบ ประกาศของแต่ละมหาวิทยาลัยดีๆเพราะว่าบางทีอะบางคนพลาดมาเพราะแบบอ่านประกาศไม่ละเอียดอะไรเงี้ยก็มีมาแล้วแล้วก็ถ้าเริ่มได้บางคนแบบถ้าแบบบางคนยังแบบไม่รู้ตัวก็คืออยากให้รู้ตัวเร็วๆแล้วก็ถ้าเริ่มได้เริ่มเลยเพราะว่ามันจะสอบแล้วใช่ไหมก็นั่นแหละ ก็เตรียมตัวไว้แบบตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ต้องมาไฟลนก้นนะคะ
ค่ะขอคติประจำใจหนึ่งคติหน่อยค่ะ
ก็คือ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ยกเว้นข้อสอบ ล้อเล่น ก็คือนั่นแหละอยากให้พยายามคือบางทีอ่ะ คือถึงพยายามแล้วแบบมันจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังแต่ว่ามันก็ดีกว่าเราแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแบบว่านั่นแหละแล้วก็ยังภูมิใจตัวเองที่แบบอย่างน้อยเราก็พยายามแล้วอย่างน้อยเราก็ได้อะไรกลับมาบ้างประมาณนี้ค่ะ
ขอหนึ่งประโยคสำหรับDek65บ้างค่ะ
หนึ่งประโยคสำหรับDek65 เด็ก65สู้แล้วแต่ว่าโดนทปอสู้กลับนะคะทุกคน <laughs> เด็ก66ก็สู้ๆนะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ สู้ๆก็แนะนำทุกๆคนนะเพราะว่าเป็นเพจที่ดีมากก็คือแบบรวบรวมงานต่างๆก็คือสมมุติถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะใส่อะไรในพอร์ตเนี้ยก็คือไปในเพจหาทำพอร์ตเลยแล้วก็จะแบบได้งานมาเต็มพอร์ตเลยเพราะงั้นก็ไปตามกันนะคะทุกๆคน สู้ๆเป็นกำลังใจ
สู้ๆค่ะพี่ก็สู้ๆด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่แป้งมากเลยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์กับพวกเราแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับฟังในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ